Veres ใช่ไหมจัดไปครับ Veres
ตรงกลาง
เฮียพลังขึ้นเต่าเฮียตู่ไอสัตว์ ลุงตู่
แต่ใครวะ
ไป
อยู่ข้างบ้าน
เอ้ยทำไม
โคตรเร็ว
เฮ้ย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 ฆ่าแม่งที่ฆ่าแม่งที่มาทำเฮียอะไรเนี่ย
เจอแจ๊คพอต
ปั๊บสองมาด้วยเขาจะตีแรงขึ้น30%
นี่ นี่มึงจะไปไหนกูสปินรอแล้วมาตาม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 มา
เออ สปริงไปเลยครับ เก่งกล้าม
มาแน่ไอ้แก่ไอ้แก่ไอ้แก่ไม่ยอมออกแก่แก่แก่
เก่งกล้าม ไอ้แก่
แก่ไม่ยอมบอก3 วิ
แก
2 วิ 2 วิ 2 วิ 1 วิ
เอาฟิกเกอร์มา
2 วิ1
ชึ
เลย
วิ
บชึบ ปาดแล้วก็ ตึงอีกทีหนึ่ง ตี
ติดตันไอ้สัตว์
ป้อมติดป้อม
โอ้ไม่ถึงว่ะน่าเสียดายเนี่ย
ไม่เหรอน่ะ
ป้อม
ไอ้เหี้ยที่มาแล้ว
เหี้ยปลามันมา อ้าวไปแล้วจ้า
5 วิ 5 วิโอ้ยเฮียมันยังไม่ยอมกลับมันยังไม่ยอมออกอีกเฮียแก
นี่ปลา ไปเคลียร์ในแครี่ก่อนไม่ไหวอ่ะไม่ไหวจริงรู้สึกไม่ค่อยสบาย
มันพี่ใช่ผม มันขึ้น ตีปัสซีฟแล้ว
5 วิ 5 วิ 4 วิ 4 วิ 3 วิ 3 วิ
โอ้ยไม่มีของ
ครับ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 
<laughs>
ไม่บอก
ตันไม่โดน
ยังไม่ตายนะเนี่ยทำเป็นเล่น <laughs> ยังไม่ตาย
เฮ้ย
นี่บางขึ้นแต่
ตาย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 
เดี๋ยวฟาร์มบนกันวะ
นี่
เฮ้ยป่าโดนเฮ้ยยังไม่ตายกูยังไม่ตายกูยังไม่ตาย
จะไปไหน
เออส่วนนี้พี่ส่วนแม่งส่วนแม่งนี่ส่วนแม่งนี่ได้ได้ได้
ไป
ยังไม่ตายไอ้เหี้ยยังไม่ตาย
อ๋อซุปเปอร์พาวเวอร์
เอาเรนเจอร์วะ
เวเลสยังไม่ตายยังไม่ตายเฮ้ยยังโดนยังโดน skill ยังโดนอยู่
ตายเฉย
ใช่
ไอ้เหี้ยอินเดอะสตอง
ตองเกินตาย
ยังโดนยังโดนระวังช่องบินนะพี่เต้โอ้ให้ตายเถอะน่าเศร้า
เลย
Veres skill โคตรยากใช่ไหมครับมันถ้ามันเข้าระยะจริงพี่กด auto ได้เลยนะครับถ้ามันเข้าวงกันนะ แต่ด้วยความที่ว่าเราไม่ได้เล่นนานมันก็เลยเกิดอาการกูจะโดนไหมวะอะไรแบบนี้
โอ้สกิลเออ
ดึงเป้าว่าหมดเลยอ่ะว่า
เดียว
ว่าหมดเลยนะมึง
เฮ้ย มันเรื่องไงวะ
ต่าง
ปามเฮ้ยโดนหมดแล้วเนี่ยได้จริง
ต่าง ติดบอมต่างต่างป้า
ยอมไม่อยู่อ่ะยอมไม่อยู่
ๆปังโอ้ตายหมดตายหมดโอ้โห โอ้โหพ่อหนุ่มผมทองไอ้เหี้ย
เออ เออผมทองอ่ะผมทองอ่ะ
พ่อหนุ่มผมทอง
พลังสุดๆไปเลย
ทองอ่ะ อะไรแม่งดิ
โอ้อ้าวเหี้ย
เราถอยถอยใจเย็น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 
ยิงไปยิงไปได้ละ
พลัง
โอ้ทำไมครั้งแรกมันไม่โดนฟ้าเนี่ยมันวืดแล้วน้องโอ้น่าเสียดายจังเลยเนาะ เราต้องการเอจิตนะครับเพราะเราต้องการลด
ต้องทำใจ
cooldown ยังไงล่ะอะไรเนี่ยเป็นแค่ลิงแท้ๆโอ้เป็นคลิปเป็นคลิปเอาว้าวเอาว้าว เอาว้าว
ให้
ใช่ตายเฮีย
ลิง
นี่
ตัน
ชนิดดิ
เอ้ ทำไมไม่เอามา
เอ้ยท้าจีแม่งดิ
นี่นี่ นี่นี่
สตันดักหน้าพี่
นี่สวย2 วิ2 วิโอ้
มีปิดป้อมมีปิดป้อม
ตายอ่ะมันอืด
โอ้โหมันต้องตายแล้วล่ะอย่างนี้มันต้องตายแล้วล่ะจริง
ไม่ได้เนี่ยเฮ้ย
ป้อมไม่ป้อมให้มึงอยู่แล้ว อาจกูอ้อมหลังมึง
เดี๋ยวสโล สตันพี่สตัน
ไอ้เฮียเอ้ยแม่งไม่
ไม่โดนเหรอ
ๆมันไปไหนของมันวะน่ะ3
ตาย ตาม
วิ ชิง
เรียบร้อย
โซ่กระชากวิญญาณไม่ตายว่ะ ใจเกเรก็มาว่ะเฮ้ยมีใจเกเรด้วยเหรอ
เรียบร้อยป้อมแตก
เอ้ยแก๊ก
หลังเกือบตายกูเกือบตายโอ้ ว้าว ว้าว ว้าวปิดป้อมว้าวว้าว
หวังมันใช่อันตียังวะ
ว้าว
ว้าวลิงมาเฮียเอ้ยลิงมา
ว้าวว้าว
หวังมันใช่อันตียัง
แข็ง
พี่สปินพี่สปินพี่สปิน
อุ้ยรอดลูกรอดรอดรอด พามันจะตายแล้วอ่ะ
นี่ โอ้เฮียมาจากไหน
ใช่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  โอเคโอเค พี่จะฆ่ามัน
นี่นี่ นี่นี่นี่ตายตายหาไปโง่
พลังขึ้นเก่า
ต้องมัน
ตายหาไปโง่
โอ้
ดูดกูไม่ได้เฟ้ย
ว้าวพลังขึ้น
เอ้ามันลิงมันมาไงวะมันมาเร็วจังเฮ้ยโอ้ไม่ตายหรอกเฟ้ยคุณ
บอก
เกิดใช่ป่ะอ๋อมันจะเกิดมันเกิด
โอ้เดี๋ยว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 แน่แน่ทำอะไรตัวเมื่อกี้ตัวข้างหลังทำอะไรอะ ผมทองผมทองผมทอง
ระวังลิงนะพี่มันดักด้วย
ผมทองผมทองผมทองจะทำอะไรเนี่ยตายซะผมทองตาย
แฮมเบอร์เกอร์แฮมเบอร์เกอร์
โอ้
เอามาเออเกิดละ
แฮมเบอร์เกอร์
ไอ้เหี้ยแก๊ก
ไอ้มีแต่ทะลุกัน
มารู้
เฮ้ยโอ้โหนี่เดียว เป็นไงมาช่วย เอาไอ้เนี่ยเอาไปแม่งมาเฮียเดี๋ยว
อันโดนนั่นน่ะ
แฮมเบอร์เกอร์แฮมเบอร์เกอร์แฮมเบอร์เกอร์ แฮมเบอร์เกอร์
ช่วยก่อน
พี่เต้ไม่ตายได้ไงวะคนโปรเลย
แฮมเบอร์เกอร์ รักกันรัก
กูยังไม่ตาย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  กูยังไม่ตาย กูยังไม่ตาย ยังไม่ตาย ยังไม่ตายยังไม่ตาย
หวังลองเปลี่ยนรองเท้าเป็นการซีซีดูไหม
เอา แฮมเบอร์เกอร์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 
ใช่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 
ยังไม่ตายยังไม่ตาย <laughs> ก็หนุกไปอีกแบบนะ Veres ให้ไม่ได้เล่นนาน <laughs> มันไปอีกแบบมันอยู่นะมันอยู่นะ Veres
ไม่เห็นมีใครยิงแม่นเลยนะจริงอ่ะแม่งยิงแบบ
มีเหรียญล่างด้วยอะไร มี2 ตัว3ตัวเฮียเยอะเยอะเยอะ
เจียวๆอ่ะ ใช่ป่ะ
เยอะชิบหายเลยวะ
โอ้โหด้ามันจะมาก
ครับ เยอะมาก
ไอ้คิวก่อนไอ้ก่อนไอ้ชิ้นนี้ก่อน
แฮมเบอร์เกอร์
เออ
แฮมเบอร์
ตาย
สัตว์ตายไป
เกอร์
ตาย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 
ข้างหน้าด้วย
แฮมเบอร์เกอร์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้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 มีตัวหนึ่งเมื่อกี้
ลิงอยู่นี่นะ
ตายโดน
มีตัวหนึ่งแวบแวบมีตัวหนึ่งแวบแวบ
คีไม่มีคี
ปิดป้อมทำไม
ปิดได้อยู่ปิดได้อยู่ไม่เสียเปล่าไม่เสียเปล่านี่ไง
เฮ้ย ไปย้อนดิ เออเดี๋ยวดึงมาดึงเดี๋ยวมาดึง
เราล้างเหรอพี่เหมือนล้างไม่ดีเลยอะผมล้างไม่ดี
สองวิ เอ้า dark ดีกว่า dark ดีกว่า dark dark dark
เราไปอยู่
สายพันธุ์มายาหายากที่สุดใช่ไหมอ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง SOGER is god ไปฟุก
สายพานมายานี่มีอะไรบ้างอ่ะ
ล้างให้
ของนี่ปะ มาโก้ปะ
ใช่อ้าวดูวันพีซด้วยเหรอไอ
ก็ดูดิพี่ดูแล้วดูตลอด
คลิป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 
น่าจะตี
ผมมีว่ามีคนเข้าไปใครวะ
เหี้ยไม่สนใจมังกรเลยไม่ใครสนใจมังกรเลย
เจ็บนะมันเจ็บนะมันเจ็บนะแน่ อันนี้โดนว่ะอ้าวตายสิครับรอเฮียอะไรล่ะ
ว้าวว้าวว้าว
จินตนาการว่าอยู่ตรงนี้
ว้าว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  ว้าว ว้าว
อ้าวเฮียคิริโตะกูมาไอสัตว์โอ้มาแล้วเหรอ
เอคิดคือโตแม่งโคตรโหดเลย
ไกอาแล้วกันนะครับน่าจะครบสูตรแล้วล่ะอย่างเงี้ย
เฮ้ยเขามาบนกันนี่ไงมังกรขึ้นบนไง
ก็มังกรมันปล่อยมาบนไง
เอา
อะไร
ไม่มีตัวอะไรวะน่ะเหลืออยู่อ๋อ
ไอ้เหี้ยไปให้
ดีไง
มึงเองเหรอเนี่ยอ้าว
เอาเยทาจิ
อ๋อ
เฮ้ยไปไหนอะเอาทับไหนวะโอ้ยโง่
ไปไหนไปไหน ล้าง ล้างแล้ววิ่งไล่
เออแม่ง
วิ่งไล่หวดวิ่งไล่ฟัด
เฮ้ยนิดเดียวเอื้อมไม่ถึง
หนึ่งที
โซ่ถึงโซ่จะยาวแค่ไหนแต่ไม่สามารถมัดใจเธอได้
เอ้า ไอ้เหี้ยตายเฉย
โอ้ยลุง
เหี้ยไปแล้วช่วยกูที
ตามเลย ไอคิวก่อนนี่ก็ก่อน
เกือบตาย Oh my god
โอ้ยระเบิด
โอ้ยยอมแม่งฟรีจัดเลย
นี่ไงเขาเรียกเซอร์ไพรส์จังหวะสวนกลับของ SOGER
เล่นนี่พี่
สวนได้นะพี่สวนได้พี่สวนได้
มีสองไหม <laughs> ไม่ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ไปไหนจ้า
ตามหมดตี้หมดตี้พี่หมดตี้
เหลือใครหมดตีเหลือตัวหนึ่งอะเกิดมา
มันเพิ่งเกิดมันเพิ่งเกิด
เกิด
อุ้ยจังหวะสวนกลับว่ะ
เอ้ยหวังว่าตีป้อมไหมเนี่ย
ตีป้อมเอาคิริโตะคิริโตะ
พี่หวังตีป้อมวะ พี่หวังตีป้อมวะ
ดีป้อมดี
พี่หวังตี
ช้างแย่ง MVP เราไปมันได้เหนือกูอีก มันยังไม่ตายเลยเหรอเนี่ยช้างมันยังไม่ตาย
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยว พี่ครับ พี่ครับเจครับทำไมหวานทำ
ฮะ
damage ไป2%วะ
หวัง
เปอร์เซ็นต์
นายเป็น offlane ที่สร้าง damage 2% อย่างนั้นเลยสุดยอดมากน้อง
2% เอาไป